อีซูซุ NLR ครับกับตู้เก็บอุณหภูมิคันนี้นะครับ อีซูซุ NLR ครับกับตู้เก็บอุณหภูมิคันนี้นะครับตู้เก็บอุณหภูมิคันนี้มีประตูทั้งหมด4บานนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากภายนอกกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวประตูนะฮะเรามีประตูด้านข้างซ้ายขวาข้างละ1บานนะครับผมแล้วก็มีตัวกรตัวนี้ผมอยากจะ present มากเพราะว่าใช้ง่ายมากนะครับผมเวลาเปิดลูกค้าแค่ กด แล้วก็เปิดออกมาแค่นี้เอง นะฮะ พอเวลาปิดเข้าไปก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องทำอะไรมากดันเข้าไป ดูให้ตรงล็อกดันเข้าไปแล้วก็ แกลบแค่นี้มีกุญแจให้ครับผมมีกุญแจล็อกให้ ทุกต้นเลยนะเสากรทุกต้นมีกุญแจล็อกให้นะครับผมแล้วก็ตัวบานพับ แล้วก็โครงสร้างทั้งหมดนะโครงสร้างทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกันมอไซค์นะครับผมช่วงล่างบังโคลนนะครับผมโครงสร้างภายในเป็นสแตนเลสหมดนะครับผมไม่ขึ้นสนิมแน่นอนรับรองรับประกันได้เลยครับด้านท้ายตรงนี้ครับจะเป็นประตู2บานนะครับผมระบบกรเหมือนกันเหมือนกับด้านข้างเลยวิธีการเปิดเหมือนกันครับ กดดันดึงแล้วขึ้นมาดึงออกมาฮะประมาณนี้ เหมือนกันครับด้านซ้าย ด้านขวาเหมือนกัน ภายในครับตรงประตูเราปลูกเป็นสแตนเลสให้นะฮะสแตนเลสให้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นม่านกั้นความเย็นนะครับผมเรามีให้ตรงประตูทุกบานนะครับผมตรงช่องประตูทุกบานด้านข้างก็มี ซ้ายขวามีหมดเลยด้านท้ายมีฮะ ภายในครับตรงพื้น เราเป็นสแตนเลสทับลอนให้นะครับผมตัวนี้สเปคลดน้ำแข็งแน่นอนแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาเช่นเดียวกันเราปูเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับผมระบบไฟ LED ทั้งหมดนะทั้งคันเป็น LED หมดเลยตัวนี้เราให้เป็นเลสเงานะแต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้าจะเลือกเป็นเลสเงาหรือจะเลสแบบ ด้านๆหน่อยๆนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเป็นเลสเงาผมแนะนำว่ามันจะสวยกว่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจสเปคตู้เปียกตู้เก็บอุณหภูมิแบบนี้นะครับสวยๆงามๆแบบนี้เลยติดต่อเข้ามาได้ครับผมโทรมาที่ 091-953-6982 ครับ 064-429-2982 ครับ 063-212-9917 ครับไทยรัฐขอฝากกดติดตามกดไลค์เพจนะครับผม Facebook YouTube IG TikTok นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีผลงานอะไรสวยๆงามๆเดี๋ยวเราจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ไทยทักขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับผม
Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protected.